ดีครับมาพบกันที่บ้านสวนเหมือนเดิมครับ ตอนเย็นๆครับ ก็อากาศ ตอนเช้าวันนี้ฝนตกแรงมากครับ วันนี้ก็ตอนบ่ายก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แต่ไม่ตกครับ ตกตอนเช้าหนักมากครับ เดี๋ยวมาดูกบกันดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นกบตัวละหนึ่งบาทครับ มีขาเกือบหมดแล้วครับ แต่ก็ผมย้ายมาจากบ่อ ข้างบนครับ ก็มีตะข่ายกั้นไว้ เพราะว่ากลัวนกกระยางนกกระเต็นมากินครับ เพราะว่าช่วงนี้นกกระเต็นนกกระยางเยอะมากครับ ตัวนี้ผักตกสวาผมก็ใส่เต็มบ่อเลยครับ เพราะว่าป้องกันให้ กบเขามีที่ชุก นกพวกงูครับ ตอนนี้งูก็เริ่มเยอะครับ งู เข้ามาหลายตัวแล้วครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวจะมีงูมี นกเยอะมากครับช่วงนี้ เป็นกบนาครับ เป็นกบนาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ผมก็เลี้ยงกบมา ผมก็ไม่เคยกินกบที่ผมเลี้ยงเลยครับ เพราะว่า เห็นเขา ให้อาหารทุกวันครับ ก็ ไม่กล้ากินครับ เพราะว่าสงสารเขาครับ เพราะว่าเห็นเขาทุกวันครับ ตัวนี้เป็นชุดแรกเลยครับที่ว่าผม ให้ไข่ช่วงเดือนกุมภาครับ ก็จะไปไข่ช่วงประมาณเดือนกลางเดือนกุมภามีนาครับ กบชุดนี้ นี่ครับชุดนี้ ก็จะไข่ช่วงนั้นครับ ก็ประมาณ สามสี่ร้อย ตัวครับ ตัวผู้ตัวเมียอยู่ด้วยกันครับ เพราะว่าประมาณเดือน ธันวามกราผมก็จะแยก ตัวผู้ตัวเมียออกจากกันครับ นี่ครับเป็นชุดๆครับชุดนี้ก็จะไข่ประมาณกุมกลางกุมภาถึงมีนาครับ เริ่มไข่ แต่มาบ่อนี้ก็ประมาณเมษาพฤษภาครับ ที่จะไข่ นี่ครับเป็นชุดๆครับ มันจะไม่ไข่พร้อมกันครับ ตัวนี้ก็จะไข่ประมาณเดือนพฤศจิกเดือน มิถุนาครับ ชุดนี้จะไข่มิถุนาครับ ครบหนึ่งปีพอดีครับ แต่บ่อนี้ก็ น่าจะไข่ ประมาณเดือนสิงหากันยาครับ แต่บ่อนี้น่าจะ เก็บไว้ขายตามบ้านครับ เพราะว่ากบถ้าเราเอาลงไข่เวลาไหนเขาก็จะครบรอบ ไข่เวลานั้นครับหนึ่งปีพอดีครับ กบเขาก็จะแข็งแรงครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่บ้านสวนครับ ตอนเย็นนี้ก็ไม่มีเมฆเลยครับ อากาศก็เย็นสบายครับ วันนี้ก็มาดูกบเหมือนเดิมครับ คลิปนี้คงจะแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ